สิบบาทคือกัน
สิบบาทคือกัน
อืม
ห่วย
ขนมคนรวยเฮ็ด
เนาะ เออคนรวย <laughs> อันนี้ก็สิบบาทแล้วเว้ย
เออ
โอ้
น้ำตาลก็ถุงละสามสิบสี่สิบ
บัก บักใหญ่เลย
เอ้ย คนบ่รวยเฮ็ดบ่ได้
เด้อนี่เด้อ เออ <laughs> นี่เด้อนี่เราขายอยู่นี่อู้ปลาบึก อันนี้ปลายี่สกไข่ อันนี้ปลา ปลาทรายบ่ เอาคือกันกับปลาบึกแท้ ครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะตลาด บ้านหนองผือเนาะมื้อนี้ ตลาดเช้าบ้านหนองผือ นี่เนาะ เพิ่นกำลังมาอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ประมาณ หกโมงอะเนาะ ลงของก็ทันได้แล้วก็ยังเงียบๆอยู่ พาเลาะเบิ่งเนาะ ตลาดเช้าบ้านหนองผือ นี่ไข่มดแดง โอ้ไข่มดแดงงามๆเลยเนาะเนาะ มกไรมันได้ไข่มดแดงนี่ไหมค่ะ มกละห้าสิบบาทเนาะไข่มดแดงนี่เนาะ อันนี้ก็ห้าสิบบ่ไม่เป่ง เนาะอย่าง มกละห้าสิบเนาะ ขอนเห็ดขอนเนาะ เห็ดขอนงามๆเลยเนาะโอ้ เห็ดตะแกรงแสบเนาะ
กระยาบ่อยากได้เข้าไป
ปลาเพิ่น คั่วเรียบร้อยเนาะ นี่เป็นตลาดเช้าเนาะ อันนี้ก็ยังปลาแดดเดียวเนาะนี่ ปลาแดดเดียว อันนี้หัวปลาเนาะ หัวปลา ปลาหยังตัวน้อยๆหาปลาซิวเขา
ซิ่วเขา เออ เล่นในดงในสมัยก่อนนี่
บ่
เอาจะขี่ล่องมือครับ
นี่มกข้าวเหนียวข้าวเหนียวปิ้งข้าวเหนียวปิ้งเนาะ อันนี้ก็ สังขยา อู้ปลาบึก อันนี้ปลายี่สกไข่ อันนี้ปลา ปลาทรายบ่ เอาคือกันกับปลาบึกแท้
แต่เนื้อเขาจะเป็นแดงๆแบบนี้
โอ้ โอ้นี่เนื้อปลาทรายบ่นี่
แม่นครับ
โอ้เนาะ ขายโตละจังไดล่ะครับนี่ และ
โลละแปดสิบ
โลละแปดสิบอันนั้นคือกันบ่ปลาบึก
แม่นครับราคาส่ำกัน
ราคาสำคัญโลละแปดสิบบาทเนาะครับเนาะนี่ ปลาทราย นี่เนาะ นี่อันนี้ปลาบึกนี่ก็ โลคือกันเนาะ ปลายี่สกไข่อย่างดีว่านี่เนาะโอ้
ใส่ตำใส่แกงได้
เนาะ อันนี้ปลาสม เพิ่นเฮ็ดสมเรียบร้อยเนาะตรงนี้ ปลาสมเนาะ จักสิว่าปิ้งยักอย่างอะไรเนาะ ทั้งปิ้งทั้งย่างเลยเดี๋ยว เรา เลี้ยงเป็นแถวเลยเนาะ นี่เนาะ นี่ ลูกค้าเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย อ่า โอ้ เป็นตาแสบเนาะ มีทั้งไก่บ้านทั้งไก่เนื้อ แซ่บๆเลยนี่โอ้ ข้าวเหนียวก็มี ห่อเดียวกินทั้งบ้านเลยข้าวเหนียวนี่ใหญ่หลาย
อันนี้ห่อ
อ่ะ
ห่อ กินเบิดเฮียนก็บ่เบิด
ผู้บ่เคยเฮ็ดจังไดก็บ่คือดอก
นี่ก็ข้าวโพดต้มเนาะ
เออ ขนมครับ
นี่ขนม
เอา เอาไปลง
ไส้กรอกหมูหยอง
คลิปเด้อแม่น
ชิ้นละสิบบาทสิบบาทเนาะ
สิบบาททนละบอกตลาดแน่
เออ เออ
โฆษณาให้นำแน่
เออ
อยู่ตลาดโอท็อปหนองผือไว้เทศบาลหนองผือนี่ล่ะ
เออตลาดโอท็อปบ่นี่
บ่เทศบาลเทศบาล
<laughs> เทศบาลเนาะ ตลาดเทศบาลหนองผือ โอ้ยมีหลายมีหลายหนาเนาะ มีหลายหน้า มันยังซะนี่ วายเอาไปปลูกบ่นี่ เอาไปออมอ่ะตี เดี๋ยวว่าเป็นหัวเนี่ยเอาไปไปปลูก โอ้ โอ้โหนี่ปลาแห้งเนาะพวกนี้ อ่า อืม เลือกเลยเนาะ ออมเนาะนี่เนาะ ออมแกงหน่อไม้เนาะ มีหลายอย่างได้นี่ มีซุปผักติ๋วมั้งนี่เดาบ่ผิด เนาะนี่ก็ลาบ เนาะ นี่ละตลาดเช้าเนาะ อ้าวนี่ก็ฮวกฮวก ทั้งฮวกทั้งกบแล้วอยู่นี่ เนาะ กบมีหยังไงกบบ้านมึกกบหน้านี่ กบบ้านเนาะเพราะว่าต้นเหลืองๆคือนี่เนาะ คือกบธรรมชาตินี่ โอ้นี่หวกเลยเนาะ อันนี้ยังเป็น อันนี้เอาไปเลี้ยงก็ได้นี่เนาะ เป็นหางอันนี้ ไปเลี้ยงก็ได้ เป็นหางไก่ละ อ่า สายๆมาจักหน่อยเนาะเริ่มหลายแล้วเนาะ เสื้อผ้าก็ตัวละห้าสิบบาทเนาะ ตัวละห้าสิบ
บ่แล้วมันก็ต้องมีเครื่องมันเด้ไอ้สามชั้นนะ
เนาะ โอ้
ก็ซั่นเขาก็ว่าบ่แม่นเพิ่นโลดเท่านั้น
หมูพะโล้บ่นี่
จ้าขาหมูจ้า
ขาหมูขาหมูเนาะถุงละบันไดแล้วนี่
ห้าสิบจ้า
ถุงละห้าสิบบาทนะครับเด้อนี่เนาะมามาทุกเช้าบ่นี่
อยู่นี่ค่ะบ้านอยู่นี่
โอ้โอ้บ้านอยู่นี่โอ้บ้านเพิ่นอยู่นี่เนาะนี่เนาะ เพิ่นขายอยู่นี่นี่ขาหมูเนาะ ขาหมูพะโล้ ขายทั้งผัดหมี่ทั้งนมหวานเนาะ
อันละสิบละสิบ
คนแปดสิบค่ะ
อันละสิบละสิบ เนาะ
หนูไม่ได้ซื้อของ
บ่พอ
พ่อกันเนี่ย พ่ออยู่บ่พ่อได้
มันอันละสิบเบิดบ่ครับนี่
ครับครับอันละสิบบ่ทันเบิด
โอ้นี่
จ้าเดี๋ยวตาหนูเอามาให้นะหนู
อันละสิบละสิบหน่อยเนาะ
ครับครับครับมาเลย
แล้วอยู่แต่ว่ามันก็แล้วแบบนี้มันบ่เกิด
ละสิบ ถุงบักใหญ่เลยเนาะเราขายถุงบักใหญ่ถุงละสิบ
เอ ออันละสิบเบิดคนแนว
อืมอันนี้เด้อซะ
อยู่หมองนี่
เบิดให้
สิบบาทคือกันเบิด
สิบบาทคือกัน
อืม
ห่วย
ขนมคนรวยเฮ็ด
เนาะ เออคนรวย <laughs> อันนี้ก็สิบบาทแล้วเว้ย
เออ
โอ้
น้ำตาลก็ถุงละสามสิบสี่สิบ
บัก บักใหญ่เลย
เอ้ยแต่คนบ่รวยเฮ็ดบ่ได้
เด้อนี่เด้อ เออ <laughs> นี่เด้อนี่เราขายอยู่นี่มา
เอ้ยขายอยู่นี่ประจำวันพุธ
โอ้วันพุธประจำเลยแม่นบ่อยู่นี่นี่หนองผือนี่เนาะโอ้ย อันบักใหญ่เลยเนาะ
วันนั้นวันศุกร์อยู่กับปุ่นเด้อ
ชิ้นบักใหญ่บักใหญ่ เออวันศุกร์กุดข้าวปุ้นโอ้วันศุกร์นี่กุดข้าวปุ้นแม่นบ่
ครับ
โอ้สิได้จำไว้สิได้ไป มื้อนี้วันพระนี่เพิ่นมีพวงมาลัยมานำนี่เนาะ กล้วยปิ้งลูกใหญ่ๆ อันนี้ก็ข้าวจี่นี่เนาะนี่ นี่ข้าวเหนียวปิ้งเนาะ โบราณเนาะ
ปลาสมก็มีแต่ว่าปลาเอือบ
ปลาสมก็มีปลาเอือบเฮ็ดบ่ทันมีแต่ปลาสดหน่อยเนาะ ปลาสด เอาไปเอือบเอาเองเนาะนี่ก็ปลาเพีย ปลาเพียปลาเพียตัวบักใหญ่เลยนี่ เออ มีส่ำนี้ว่าซั่น ไผมาบ่ทันก็เบิดเด้ มาบ่ทัน เพราะว่าเพิ่นได้มาแค่นี้
บ่อยากเอามาหลายนะปลามันราคาสูง
อ่า อ๋อ ปลาราคาสูงว่าเนาะช่วงนี้โอ้ดอกกระเจียว นี่เนาะ บ่ได้ไปปลูกนำ เอาไปปลูกได้เลยเนาะ
เดียวครับสิบบาทครับ
สิบบาทเนาะ ขนมจีนเนาะหลายน้ำ น้ำหลายแบบเนาะ
อันนี้มันเป็นน้ำปลาน้ำน้ำบริใส่กะทิตัวแดงนี่น้ำใส่กะทิตัวนี้ไตปลา
เนาะ อันนี้ไตปลาเนาะอันนี้น้ำปลาบ่นี่ อันนี้น้ำน้ำกะทิเนาะนี่มีหลาย มีหลายอย่างเนาะ ถุงละยี่สิบยี่สิบ ขนมจีน สมผักเสียน สมหอมบัวเนาะ ไป จานละร้อยใหม่ๆเลยยังเต้นอยู่นี่ นี่เนาะ โอ้จนมันหลายเนาะผู้ ตลาดเช้าหนองผือเนาะครับเนาะ คนมาเลาะก็หลายหลายเนาะ ใส่กอกแม่น้อยเจออะไรแล้วเนาะ คุณนั่นก็เจอเราอยู่แต่กอกแม่น้อยอ๋อหน้าตาลนี่เนาะไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง ยี่สิบบาทเนาะ
ก็มีข้าวก็มีค่ะ
เออ หน่อบักใหญ่เลยเนาะหน่อไม้ ขนมครกสูตรชาววังเอ้วันจันทร์นี่เห็นอยู่เขมราฐ แม่นบ่ เนาะนี่เนาะ นี่เปิดมาฮอดพี่ได้ฮอดหนองผือเลยเนาะ ขนมครกชาววังสูตรชาววังนะนี่ ลองมาแวะมาชิมดูเด้อเนาะ เป็นจะได้สูตรชาววังนี่ ไอ้โต๊ะลงนี่มันข้าวต้มหรือหยังกัน ข้าวต้มข้าวต้ม โอ้ นี่เนาะ เป็นข้าวต้มเนาะ อันนี้เห็ดขอนเนาะนี่เพิ่นมีผักอีตูให้เรียบร้อย ไปแกงได้เลย โอ้หน่อไม้ หน่อไม้เอาไปแกงก็สิแซ่บเนาะ ขอน หลายอยู่นะเห็ดขอน โอ้ แตงเป็นกองเป็นกองไว้กองละ ยี่สิบบ่กองแตงนี่บ่ กองละยี่สิบบ่ครับนี่ยี่สิบบาทเนาะเนี่ย ไหว ทางนี้ก็มีเนาะปรากฏ ปรากฏดีเนาะ ปลาโขงฟังได้นี่ก็มีเนาะ
ใช่
มื้อนี้เพิ่นมาหนองผือ ว่านี่เขมราฐมาหนองผือเนาะมื้อนี้เนาะ
เมื่อวาน คุมคำนี่
คุ้มคำ เออคุ้มคำเออแม่นแล้วเนาะเขมราฐวันจันทร์เนาะ สิบบาทยี่สิบบาทเนาะ สิบบาทยี่สิบบาทก็มีเนาะ ได้หวดขาด อันนี้ขาดก็มาซื้อได้เนาะกระติกขาดอย่างนี้ ขายดีคือกันเนาะกับข้าวสำเร็จรูปเนาะ ขายดีขนาดนี่
มาอ่านอนามัย
ซุป
ซุปเห็ดเช้า ก้อยปลาดุกเช้า
ซุปเห็ดหน่อไม้
หนึ่งปลานี่สามสิบแจวหอมครบทุกอย่างเลย
เออ เนาะ เออ
เครื่องเจียวเทิงผัก
สิบบาทขนมเราก็มีเนาะขนมก็มีขนมหวาน
ขนมหวานสิบบาทจ้า
อืม รสช่องนี่ก็มีเนาะประเภทหวานๆเลย เนาะ ครับเนาะอยู่ตรงนี้ก็มีเนาะอาหารถุงมันก็มีอยู่ตรงนี้ เอามาข้างในเนาะ นี่มาฝั่งนี้ของหวานเนาะ ของหวานของหวานถุงละจักบาทเนาะ ถุงละสิบบาทสิบบาทเนาะนี่ฝั่งทางนี้ สิบบาทตลอดเลยเนาะ นี่เนาะ ถุงละสิบละสิบเด้อครับเด้อตลาดเช้าหนองผือนี่แหละครับ แตงไทยนี่แตงไทยก็มีเนาะ ถุงละเศร้าละเศร้าเนาะ ผ้านี่เป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ ตัวละร้อยตัวละร้อยเนาะกางเกงกีฬา ตัวละห้าสิบก็มีเนาะ กล้วย เนาะ กล้วยยังก็ กล้วยน้ำกล้วยข้าวกำเนาะ หวีละห้าสิบ หวีบักใหญ่มันสุกแล้วบ่นี่ มันสุกบ่
สุกแล้วนี่
โอ้ นี่เนาะมันสุกแล้วพุ่นว่า
แล้วเอาเลยจ้า
กล้วยน้ำกล้วยข้าวกำเนาะหวีห้าสิบ
ถุงละยี่สิบจ้า
นี่เนาะ นี่ก็อาหารถุงคือกันเนาะนี่ อาหารถุงข้าวจีก็มีเนาะ อิหยังซั่นน่ะนี่ ซุปมะเขือบ่นี่โอ้ซุปมะเขือเนาะ
เกลือนี่แกมันแค่
เออเออแจ่วแมงแข้งบ่นี่ โอ้ผู้ใด สิบบาทเนาะนี่เนาะอ่าแจ่วแมงแข้งนี่ ไปซิมเบิ่งดู บ่เป็นแจ่วแมงดาเนาะแจ่วแมงแข้ง เออ นี่ย่างย่างลิ้นหมู
หมูย่างจ้าหมูย่างจ้าย่าง
ย่างลิ้นหมูหูหมู ขายดีขายดีนี่ย่างบ่ทันเลยเนาะ
จ้า
ลูกลูกค้าเพิ่นมายืนรอเลยนี่เขาคิวเลยล่ะ
ไม่ได้รอธรรมดาจะจะเหนียวแล้วด้วย
เออ เออนี่เนาะ
ให้รอทุกวันเลย
รอทุกวันเลยขายดี ขายดีขนาดเนาะนี่เนาะ
จ้า
นี่ละตลาดหนองผือเนาะตลาดเช้านี่ละนี่มันขายอยู่ตรงนี้ประจำเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ประจำเลยนี่เนาะ
ยังมื้อแรกก็อยู่โอท็อปนะคะเด้อ
โอท็อปอยู่ไสโอท็อป โอโอท็อปหนองผือยามมื้อแลง
สามแยกจ้า
มันมีตลาดแลงอยู่บ่
แม่นค่ะทุกวันจ้า
ทุกวันเลยโอ
เขาเรียก้ตลาดโอท็อป
เนาะ ยามแลงเพิ่นอยู่ตลาดโอท็อปเพิ่นว่าเนาะนี่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
อย่างดี
ตลาดโอท็อปตัวนี้
<laughs> ขายดีขนาดเนาะลองมาชิมเบิ่งเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมาเพิ่นขายอยู่ตรงนี้เด้อ อ่า
เดี๋ยวไปซื้อปลาแห้งจะ
อ่า เนาะ นี่ก็คือภาพบรรยากาศตลาดเช้า บ้านหนองผือเนาะ พาท่านผู้ชม เดินเลาะ ไปจะรอบ รอบแล้วเนาะหาดู ว่าพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นมีหยังมาขายแหน่เนาะ มื้อนี้ หลากหลายเนาะอาหารการกินพื้นบ้านเนาะ ประเภทปลาประเภทผักประเภทเห็ดก็มีอยู่เนาะ ก็ยังมีให้เห็นอยู่เนาะมื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะ นี่แหละครับ อันนี้ก็สิมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้แหละครับสำหรับตลาดเช้าหนองผือเนาะ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าคอยเจอกันใหม่สวัสดีครับ